สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาครับ ครับวันนี้ก็ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับประเด็นแรกก็จะพาพี่น้องมาที่กองกำลังกะเหรี่ยงที่เป็นกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมีนอ่องตั้งแต่เช้านะครับตีสามนะครับก็ได้กระเทินหน้ากับกองทัพลูกน้องมีนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่หกและกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่สามนะครับฝ่ายกองทัพมีนอ่องที่ได้มุ่งหน้าออกมาทางเมียวดีนะครับก็จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ของพี่น้องกะเหรี่ยงที่ในเรเกกอขาวนะครับและมุ่งหน้าไปทางวาเล่นะครับฝ่ายกองทัพมีนอ่องที่ได้เสริมกำลังและเสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่สามและกะเหรี่ยงกองพลที่หกนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นตั้งแต่เช้านะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมีนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาเจอดักระเบิดของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่หกและกองพลที่สามนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพมีนอ่องมีการล้มตายเป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นายนะครับและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็ได้ลาดตระเวนตามพื้นที่ต่างๆที่ได้เสริมกำลังเข้ามาไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยนายนะครับที่เข้าไปล้อมกองทัพลูกน้องมีนอ่องกำลังพลสองร้อยนายนะครับก็ได้ถูกวงล้อมของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่สามและกองพลที่หกนะครับในพื้นที่หลังกล่าวที่ได้เกิดการปะทะกันขึ้นก็ได้มีดักระเบิดต่างๆที่ได้ดักไว้ที่ลูกน้องมีนอ่องไม่ทับได้ไม่เคยมาในพื้นที่หรือไม่คุ้นไม่คุ้นเคยในพื้นที่มาเหยียบไถ่นะครับก็ได้ทำให้ลูกน้องมีนอ่องได้เสียชีวิตทำอีกสามนายและบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับในพื้นที่เลเกกอขาวนะครับไม่มีพี่น้องพี่น้องประชาชนอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับแต่ไผ่กองทัพลูกน้องมีนอ่องก็ยิงปืนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านเลเกกอขาวของพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายสองหลังและมีการทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอีกหนึ่งหลังนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องนะครับยิงปืนใหญ่ไปใส่รถพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามท้องถนนหรือตามในพื้นที่ต่างๆที่พี่น้องประชาชนไม่รู้ว่าเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้พักอาศัยตามพื้นที่ดังกล่าวก็ได้พากันหนีนะครับหนีเข้าไปอยู่ในประเทศต่างๆบางหมู่บ้านก็เข้าไปในพื้นที่ เมียวดีนะครับบางหมู่บ้านก็มาอยู่ตามชายแดนไทยนะครับการเกิดการปะทะกันในตรงนี้ก็ได้ว่าดุเดือดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกองพลที่สามและกะเหรี่ยงกองพลที่หกนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกองพลที่สาม สามถึงสี่รอบไล่นะครับแต่เขาไม่มาทิ้งระเบิดนะครับแล้วฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้ามาสำรวจในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้มีการข่มขู่นะครับมีจดหมายทิ้งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ให้เตรียมตัวไว้หลายสัปดาห์จะมีการปะทะใหญ่และเปิดสงครามใหญ่กับกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับก็ได้ถูกการวางแผนต่างๆนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่สามและกองพลที่หกนะครับก็ได้วางทุ่นระเบิดและดักระเบิดตามพื้นที่ต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับในเวลาตีสามสามสิบเก้านาทีนะครับก็ได้มีกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่หกนะครับกะเหรี่ยงกองพลที่สามรวมกำลังกันขึ้นไปโจมตีฐานใหญ่ของกองทัพมินอ่องที่มาปักหลักในพื้นที่กะเหรี่ยงนะครับก็ทำให้ทหารของลูกน้องมินอ่องที่ได้ประจำการในฐานของลูกน้องมินอ่องนั้นได้เสียชีวิตคาที่เจ็ดนายและวิ่งหนีโหจุกโหชนไปตามป่าไม่กระทันหันนะครับก็ทำให้ทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆที่ข้างตามฐานนะครับทิ้งไว้ให้กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่สามและกองพลที่หกนะครับพร้อมทั้งอาวุธปืนใหญ่และปืนคกและปืนต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับพร้อมทั้ง อาร์ พี จี ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย ลูกได้นะครับกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่สามก็เข้าไปยึดฐานของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เข้ามาปักหลักในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่สามได้หนึ่งแห่งนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้มีการเสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดนะครับหลังผ่านมาห้านาทีนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้ามาทิ้งระเบิดนั้นก็ทิ้งเข้าไปในหมู่บ้านพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านกันแล้วนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ยิงไปทุกทิศทุกทางและยิงไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไปตามพื้นที่ของที่มีการสงสัยต่างๆนะครับในเวลาตีสี่ห้านาทีนะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้ประกาศว่าจะเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับเพราะว่ากำลังรวบรวมกำลังเสริมเข้ามาทางกำลังพลที่ในพื้นที่ของเมียวดีนะครับลงไปทางขัวหลำในรัฐฉานนะครับที่จะเข้ามาเสริมทัพให้กองทัพนินอ่องที่ได้เป็นกองทัพแนวหน้าที่เผชิญหน้ากับกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับเพราะว่าทหารแนวหน้าของลูกน้องมินอ่องไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับก็ได้ประกาศสื่อสารไปทางทัพใหญ่ให้เข้ามาเสริมทัพช่วยในพื้นที่กะเหรี่ยงด่วนนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องเมนอ่องที่ได้ประจำการได้รักษาการตามชายแดนต่างๆที่จะเข้ามา จู่โจมตีในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่สามนะครับก็ได้ถูกชกจงกลับเร่งด่วนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด นายนะครับเช้าวันนี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาก็มีการวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพร้อมทั้งทิ้งลูกหินและลูกสารเคมีต่างๆตามเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ว่าเขาไม่ทิ้งระเบิดนะครับก็มีการวางแผนหลายอย่างนะครับที่ได้แตกต่างกันกับกองกำลังต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ทิ้งยาพิษต่างๆลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ทิ้งลงตามแม่น้ำและลำห้วยต่างๆนะครับเพราะว่าหวังจะทำลายกะเหรี่ยงที่ได้พักอาศัยตามป่าและตามหุบเขาต่างๆนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้อยู่ทางเมียวดีก็พยายามยิงปืนใหญ่เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับหลาย สามถึงสี่วันได้แล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่กะเหรี่ยงกองพลที่สามนะครับและเมื่อวานครับเลยมีกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับที่ได้ปะทะอย่างหนักกับกองทัพเมียนอ่องนะครับก็ได้มีการเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกองพลที่สามอีกแล้วนะครับเราได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวมอญที่รัฐมอญที่เข้ามาฝึกทหารเป็นกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็เข้ามาร่วมกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ และกองพลที่สามกะเหรี่ยงกองพลที่หกนะครับที่เป็นกะเหรี่ยงสหภาพแห่งชาติที่ประจำการในพื้นที่นะครับแล้วกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการในพื้นที่กะเหรี่ยงก็ไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้าร้อย นายนะครับที่ได้วางแผนที่จะเข้ามาจู่โจมตีกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วในเวลาตีห้านะครับได้เห็นขบวนรถของกองทัพเมียนอ่องมาตามท้องถนนเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าไม่ถึงจุดที่วางทุ่นระเบิดและเล็งเป้าของกองกำลังกะเหรี่ยงไว้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องได้หยุดการเดินทางและมีการวางแผนที่จะมุ่งหน้าเข้ามาสู่ในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่หกและกองพลที่สามนะครับแล้วเรามีขบวนของกองทัพเมียนอ่องเป็นจำนวนมากที่ไล่มาตามป่าต่างๆและกำลังจะปีนเขาขึ้นมาทางกะเหรี่ยงกองพลที่หกและกองพลที่สามนะครับในเวลาตีห้าสามนาทีนะครับได้มีปืนลูกปืนใหญ่ของกองทัพเมียนอ่องยิงมาจากฐานนะครับมาตกใส่ในพื้นที่กะเหรี่ยงนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ตื่นกระหนกตกใจพากันหนีออกไปอยู่ในป่าและไปหาที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ยิงปืนไปทุกที่ทุกทางหรือไปตามบ้านพี่น้องประชาชนก็ได้ยิงมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพเมียนอ่องที่ทำกับพี่น้องประชาชนเป็นเป้าหมายระดับหนึ่งนะครับก็ได้มีการจับกุมพี่น้องประชาชนและยิงบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนทำลายทรัพย์สินพี่น้องประชาชนได้ระดับหนึ่งที่เดียวนะครับและฝ่ายกองกำลังต่างๆหรือกองกำลังประจมนะครับไม่ว่ากองกำลัง เค เอ็น แอล เอ พี ที เอฟ หรือกองกำลัง เค เอ็น ยู กองพลที่หกกองพลที่สามก็ได้รวมกองกำลังกันสกัดกั้นพื้นที่และในรัฐกะเหรี่ยงเต็มไปหมดนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพนินอ่องที่ได้ตึงเครียดวางแผนที่จะเข้ามาใช้ทางอากาศยานเครื่องบินขับไล่มาทิ้งหลายรอบอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับ แล้วในพื้นที่เมียวดีนะครับก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของกองทัพลูกน้องเมียนอ่องไล่ถูกสังหารคาป้อมอีกสี่นายนะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ เข้าไปโจมตีและกระหน่ำยิงคาป้อมทันทีนะครับเพราะว่ากลุ่มกองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปสังหารลูกน้องเมียนอ่องถึงค่ายในเมียวดีทันทีครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้เสริมเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามในตัวเมืองต่างๆแต่ไม่พบกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่เข้าไปก่อเหตุนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับเช้าวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ